สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หญิงมาอีกแล้วค่ะ แม่หญิงกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอลีน่าเข้ากล้องด้วย Come on ลีน่า What you eating? บอกทุกคนเลยว่าหนูกินอะไร
อันนี้นากิน noodle ค่ะ
เผ็ด วันนี้ทำวุ้นเส้นจ้ะ ทำวุ้นเส้นกุ้ง ทำวุ้นเส้นอบหม้อดิน กุ้ง มองเห็นไหมคะ พริก หนูน่าทำอะไร เดี๋ยวน่าร้องเพลงให้พี่ๆฟังเลย
อะไรอ่ะ
ร้องเพลงอะไรคะ
แม่เอ๋ยแม่ละมาถูก มันหากมาสีมาสี มันหักมันแข็ง มาแรงกงเก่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 ง
มาลองกองแกง
เก่งเก่ง
กล้องชัดไหมคะ ผักก็มีหลายผัก วันนี้ก็มีผักชี มีมะเขือ เขือเปราะ คะน้าจ้ะ อะไรคะ โชว์อะไร
ชอบอันนี้กินนี่อันนี้
2-3 วันเนี่ยกินแต่เส้นๆเนาะ <laughs> หน้ายอดคะน้า มีใครคอมเมนต์หรือยังคะ ให้ท่านเขาไปดูเลย
Yeah, I think you just. Oh.
มองเห็นไหมพี่ มองเห็นกันไหม เป็นไงคะทุกคนสบายดีเนาะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะบ้านเอง วันนี้ร้อนร้อน โอ้ยเผ็ดออกร้อนปากเลยแก <laughs> ทำอะไรลูกอาหารไหม อืม อืม บ้านเมืองเป็นแบบนี้เนาะ พูดแล้วเจ็บใจ ที่พาลูกไปไหนก็ไม่ได้ อืม
Hello.
เหรอ
Sit down time.
โอ้ยทำไมฉันเผ็ดไป
Oh no. Hello, hello, hello. Sit down time.
หมดแล้วเหลือแต่พริก โอ้ยเผ็ด ผักอย่างไร
อาลีน่าพูดจะนั่น Hello Hello ค่ะ Hello
สวัสดีค่ะสวยๆยัง
สวัสดีค่ะ
หันมาทางนี้ค่ะพี่ๆไม่เห็น
สวัสดีค่ะ
ก็อยากคุยกัน งั้นวันนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าถ้าจะให้กินอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ได้นะคะ รออยู่ค่ะ โอ้ยเผ็ด ก่อนจะลาไป ขอกราบสวัสดีและขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลีน่า come say bye bye เร็ว say สวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ